วิธีทำแป้งข้าวหมากสูตรโบราณ ข้าวเหนียวดำแบบล้วนๆเขาทำได้ไหมทำได้ค่ะสวัสดีค่ะใช้ข้าวเหนียวดำอย่างเดียวได้ไหมคะได้ค่ะไปจ้ะวันนี้ยายโรสจะพานะคะไปทำข้าวหมากข้าวเหนียวดำแบบไม่ผสมว่าเขาทำกันยังไงและวิธีกรรมนะคะต่างกันยังไงกับแบบผสมและไม่ผสมคลิปนี้นะคะยายโรสจะมาตอบเป็นคลิปวิดีโอและพาทำเลยนะคะว่าวิธีทำข้าวหมากสูตรโบราณของเรานะคะว่าเขาทำกันยังไงเฉพาะข้าวเหนียวดำแบบไม่ผสมในมือของยายโรสนี่คือเป็นผสมนะคะและคลิปวิดีโอที่เป็นข้าวเหนียวที่ยายโรสนึ่งก็จะเป็นแบบผสมต้องขออภัยแต่ใช้วิธีทำและวิธีบอกนะคะแบบที่ยายโรสนะคะทำนะคะยายโรสจะมาบอกในคลิปนี้และสามารถที่จะไปต่อยอดเอาไปทำขายนะคะเอาไปทำบุญเอาไปทำกินได้เลยทุกคลิปนะคะวิดีโอในการทำข้าวหมากหรือเกี่ยวกับข้าวหมากยายโรสจะเขียนนะคะวิธีทำไว้ทั้งข้าวดำและข้าวขาวเพื่อนเพื่อนอ่านดีๆนะและคลิปนี้จะมีอยู่สามวิธีรวมทั้งวิธีทำข้าวดำแบบผสมและข้าวดำแบบไม่ผสมและข้าวขาวจะเขียนไว้ใต้โพสต์แต่วิธีทำที่พาทำจะเป็นวิธีทำแบบข้าวเหนียวดำล้วนๆไปทำกันเลยค่ะแต่ก่อนไปรถขอนิดนึงได้ไหมคะฝากแชร์นะคะเป็นวิทยาทานเป็นบุญให้กับคนที่เขาอยากจะไปทำเป็นอาชีพสร้างอาชีพได้ไหมคะไปทำกันเลยจ้า ไปจ้าวันนี้ยายรสจะพาไปทำข้าวหมากข้าวเหนียวดำนะคะโดยที่ไม่ผสมข้าวขาวนะคะขออภัยค่ะเสียงไม่สบายนะคะเราจะใช้ข้าวเหนียวดำนะคะสองกิโลกรัมค่ะไปทำกันเลยค่ะตั้งน้ำให้เดือดนะคะแล้วนำนะคะข้าวดำล้างให้สะอาด ไปคนแบบไม่หยุดนะคะทุกคนคนแบบไม่หยุดในน้ำเดือดนะอย่าปิดแก๊สนะคะสี่นาทีค่ะนับไปสี่นาทีนะคะคนแบบไม่หยุดย้ำนะคะคนแบบไม่หยุดในน้ำเดือดสี่นาทีค่ะต่อจากนั้นค่ะเราก็นะคะนำไปแช่ค้างคืนยี่สิบสี่ชั่วโมงย้ำยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นนะคะข้าวดำล้วนนะคะเพื่อนๆค่ะข้าวดำล้วนนะไม่ผสมข้าวขาวนะย้ำต่อจากนั้นนะคะเราก็นำมวยนะคะล้างน้ำให้เปียกชุ่มนะคะเคล็ดลับคือมวยหรือหวดเราจะต้องเปียกนะคะเพื่อกันข้าวนะคะไม่ให้ติดมวยหรือติดหวดนั่นเองนะคะนำข้าวที่เราแช่นะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะทุกคน ราดปากมวยให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตั้งน้ำนะคะให้เดือดนับตั้งแต่น้ำเดือดค่ะทุกคนนับไป สามสิบ นาทีค่ะต่อจากนั้นนะคะเราก็นะคะปิดแก๊สนะคะแล้วก็เทใส่กระมังค่ะทุกคนเทใส่กระมังแล้วก็หักคอค่ะอันนี้เขาเรียกว่าหักคอข้าวเหนียวนะคะเพื่อเราจะนำไปตากนะคะกับพัดลมผึ่งให้เย็นย้ำนะคะทุกคนต้องเย็นเท่านั้นนะคะถ้าไม่เย็นข้าวของเพื่อนๆนะคะจะเปรี้ยวข้าวหมากจะไม่เป็นนะคะแถมเป็นสีเหลืองอีกต่างหากจะทำให้ข้าวเปรี้ยวเมื่อเย็นสนิทแล้วนำไปล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะสี่ครั้งแล้วขยำแบบนี้แต่ละครั้งให้นับไปสี่สิบครั้งนะคะสี่สิบครั้งค่ะเพื่อนๆเทแล้วล้างใหม่อีกรวมแล้วคือสี่รอบย้ำค่ะรวมแล้วนะคะสี่รอบนะคะถ้าล้างไม่สะอาดจะไม่เป็นข้าวหมากค่ะเพื่อนๆค่ะย้ำเลยนะคะต่อจากนั้นเอาไปกรองใส่ตะแกรงให้น้ำหายหยดค่ะทุกคนคว่ำใส่กระมังกระมังหน้าห้ามนำไปทำอาหารเด็ดขาดใช้กับข้าวหมากอย่างเดียวข้าวเหนียวดำเราโดยไม่ผสมข้าวขาวนะคะสองกิโลจะต้องใช้ลูกแป้งข้าวหมากสูตรโบราณสามลูกย้ำค่ะสามลูกค่ะต่อจากนั้นนะคะเพื่อนๆนะคะเราก็นำแป้งข้าวหมากนะคะสูตรโบราณของเรานะคะไปทุบให้ละเอียดค่ะเพื่อนๆค่ะไปทุบให้ละเอียดแบบนี้นะคะต่อจากนั้นนะคะเราก็มาโรยนะคะให้ทั่วๆนะคะเราโรยให้ทั่วๆต่อจากนั้นเขี่ยเป็นหน้าๆนะคะเพื่อนๆเขี่ยเป็นหน้าๆโรยแป้งข้าวหมากให้ทั่วๆถ้าเราโรยไม่ทั่วนะคะข้าวหมากเราจะเป็นไม่เสมอสูตรของเราแป้งข้าวหมากนะคะสูตรโบราณไม่ต้องใส่น้ำตาลแม้แต่หยดเดียวนะคะพอเป็นแล้วเขาจะหวานฉ่ำชื่นใจโดยที่ไม่มีน้ำตาลแป้งข้าวหมากสูตรโบราณของเรานะคะสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกแป้งของเราเก็บได้หนึ่งปีเลยไม่ต้องห่วงนะช่วงนี้เขากำลังจัดโปรด้วยค่ะต่อจากนั้นนะคะเพื่อนๆคะนำใส่กระปุกนะคะกระปุกที่ยรถถือนี่คือเจ็ดออนนะคะเพื่อนๆคะกระปุกเจ็ดออนนะคะขาย ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ได้เลยนะคะเพราะว่าข้าวดำเนี่ยทำยากมากแต่ถ้าเป็นข้าวดำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมนะคะขายกระปุกละห้าสิบบาทนะคะขนาดเจ็ดออนที่ยรถขายนะคะแบบไม่ผสมนะคะกระปุกละห้าสิบบาทเจ็ดออนย้ำจ้าต่อจากนั้นนะคะเพื่อนนำไปตั้งไว้ข้างนอกห้ามใส่ตู้เย็นโดยเด็ดขาดเป็นเวลาสามคืนค่ะพอครบสามคืนแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะเรานะคะก็นำไปขายไปกินนะหรือนะคะใครจะเอาไปทำบุญได้เลยนะคะเราครบสามคืนแล้วนะคะเขาก็จะหวานฉ่ำชื่นใจแบบนี้เลยค่ะทุกคนสามารถที่จะเอาไปสร้างรายได้ได้นะคะแป้งกำลังจัดโปรจ้า